กิจกรรมทางเศรษฐกิจที่หยุดชะงักด้วยสถานการณ์โควิด -19 ต้นทุนราคาของสินค้าและบริการที่เพิ่มสูงขึ้นกำลังซื้อถดถอย นี่คือสิ่งที่ผู้ค้าผู้ประกอบการต่างเผชิญ ปัญหาและสภาพเศรษฐกิจสังคม โรคภัยและความท้าทายต่างๆที่ผ่านมาทำให้หลายคนต่างพยายามที่จะหาทางทำให้ธุรกิจของตัวเองอยู่ให้ได้ ไม่เว้นแต่กลุ่ม MSME หรือว่ากลุ่มขนาดย่อมรายย่อย กลุ่มวิสาหกิจขนาดกลาง ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะมักจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้รับผลกระทบ อยู่ฐานล่างของระบบเศรษฐกิจ ทีนี้จะมีเครื่องมือหรือตัวช่วยใดทำให้ธุรกิจของพวกเขาอยู่รอดและยั่งยืนได้บ้าง ตัวแทนผู้ประกอบการรายย่อยทำธุรกิจด้านการเกษตรจะมาร่วมแชร์ประสบการณ์ และตัวช่วยที่ทำให้ธุรกิจนั้นอยู่รอดและไปต่อได้ ในที่นี่มืออาชีพ Professional to MSME วันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปูปัฒนาม่วงงามนะคะ เป็นเจ้าของฟาร์มโชคอนันต์ค่ะ อยู่ในครอบครัวของเกษตรกรนะคะ ทำนาเป็นชาวนาเนี่ยค่ะ แต่ว่าเป็นลักษณะการทำนาที่เป็นนาเคมีขายโรงสี คนที่กำหนดราคาให้เราอะค่ะ ก็คือรัฐบาลก็คือโรงสี คือมันเป็นลักษณะตลาดผูกขาด เราไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดราคาสินค้าเราได้เลย ด้วยความที่เราจบเศรษฐศาสตร์ แล้วก็ใช้การบริหารจัดการฟาร์มตามหลักเศรษฐศาสตร์ โดยการนำทุกส่วนให้เพิ่มมูลค่า แล้วก็เกิดประโยชน์สูงสุดค่ะ เรามีความรู้เกี่ยวกับการทำการตลาด การเพิ่มมูลค่าของสินค้า ก็เริ่มจากการทำนาอินทรีย์ จากที่ข้าวทั่วไปที่เราขายโรงสี เราก็มาขายเป็นข้าวสารบรรจุถุง ขายเองค่ะ แล้วก็แปรรูปเอง จะมี product หลาย ๆ ตัว อย่างเช่น ชายอดข้าว ทองม้วน แล้วก็จะเป็นคุกกี้ไรซ์เบอร์รี่ค่ะ เราเข้าร่วมอบรมคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ เราก็ให้เขามาพัฒนาเราด้วย แล้วก็ช่วยต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องการตลาด สิ่งที่อยากให้ผู้ประกอบการ ผู้ประกอบอาชีพทุกๆอาชีพนะคะ เข้ารับการอบรมหรือว่าไปสอบคุณวุฒิวิชาชีพนะคะ เราได้รู้ว่าเรามีความรู้อยู่ในระดับไหน และเราต้องการเพิ่มความรู้อย่างไร เพื่อที่ไปสู่เป้าหมายของเราให้ได้ง่ายขึ้น มันสามารถการันตีคุณภาพของเราได้นะคะ สินค้าหรือทุกสิ่งทุกอย่างที่ออกมาค่ะ มันก็จะมีคุณภาพตาม
ได้รับฟังเรื่องราวประสบการณ์ของลูกหลานชาวนาจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้ไม่ย่อท้อที่จะสานต่ออาชีพเกษตรของครอบครัวนำความรู้ใหม่ๆ ระบบคุณวุฒิวิชาชีพที่มีมาตรฐาน มาต่อยอดจนพาธุรกิจไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นไปแบบนี้แล้ว เริ่มสนใจกันบ้างหรือยังคะ ถ้าอยากจะอบรมยกระดับทักษะความรู้ความสามารถของตนเองให้มีมาตรฐาน และได้รับการรับรองด้วยระบบคุณวุฒิวิชาชีพ สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หมดเวลาของที่นี่มืออาชีพ Professional to MSME แล้วค่ะ สัปดาห์หน้าจะเป็นอาชีพอะไร รอติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้แอมลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ